รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ตลาด
ร้านไม่อยู่เหรอ
นี่อร่อย
ซื้อเลยนะเอาของไปเลยเอาไปเลยใส่ตะกร้าไปเลยใช่
อันนี้มะละกอ แขกดำ แขกดำ คุณต้องกินนะ
จริง
แอปเปิ้ลหน่อยนะคุณนะ
อยากไม่เฝ้าร้านเนี่ยใส่ไปเลย
นี่
ดูเลยค่ะลองเลือกดูได้หยิบเลยค่ะหยิบเลยนะคะเลือกเลยเลือกเลย
ไม่ใช่หน้าเงาะเราไปซื้อแล้วมันสวยเกิน อ้าวตลาดเปิดแล้วเธอ
เจ๊มาแล้วเปิดตลาดกัน
เอาคุณผู้ชมสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ะ
วันนี้ลูกค้าเรามาเราพูดแต่ความจริงใจ
ดีมากค่ะเจ๊
แต่คุณผู้ชมค่ะถ้าวงการบันเทิงเนี่ยเราก็สังเกตนิดนึงนะตอนนี้แต่งงานไปกันเยอะเนาะ
ใช่
ใช่หลายคู่มาก
เจนนี่เมกกี้
สงสัยเลิกงามยามดีนี่ปีนี้ถ้าเกิดเลิกดีจริงๆนะมีลูกกันเลย
ต้องดีใจกับทุกคู่ที่แต่งงานกันนะคะ
ยังไงคะ
ดีใจด้วยค่ะ
ตอนนี้เราก็รออีกคู่หนึ่งอะค่ะหมวยเล็กเมื่อไหร่ล่ะจ๊ะ
ค่ะ
หันมาดีกว่า
เหมือนกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้เราก็ลุ้นกันอยู่นะ
ว่าเขาจะแต่งเหรอ
ว่า แต่ว่ามีลูกแล้ว
นี่ไง
อ้าว
เดี๋ยวยังไม่ต้องแต่ง
คนนี้เหรอที่เป็นข่าวที่ว่าซ่อนลูก
ซันประชาก
โอ้
ร
โอ้อาย
ระวังนะจ๊ะที่รักระวังนะจ๊ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่หนุ่ม
ซัน
อ้าวต้น
สวัสดีครับ
ประชากร
หอม
พี่เมย์ครับสวัสดีครับ
ต้นหอมเคลียร์คิวมาได้
เดี๋ยว
อันนี้คือจำลองต้นหอมอีกประมาณ10 ปีข้างหน้านะ
อ๋อ เดี๋ยวมันโกรธนะเดี๋ยวมันโกรธเปิดตัวออกมาเปิด
เดี๋ยวนะ
เปิดตัว
หน้า
นั่นไง
แล้วแน่
เจ๊เป้า
ไปขายกะปิลูกค้ามารอ
อ่ะแม่เชิญครับขอบคุณครับแม่
เรียก
แม่
โอ้
แม่
เจ๊
ขอบคุณครับผม
นี่
โถ
แต่งตัวเหมือนจะแต่งงานเหมือนไปแต่งงานอ่ะติดดอกเดิก
เออนะ
เมื่อไรจะแต่งงาน
ดีค่ะ
อ๋ออันนี้คือกำลังศึกษากันอยู่ครับ
โอ้
ตอนแรกเราศึกษากัน2 คนใช่ไหมพี่หนุ่มแหม่ม
พระคุณเอ้ย
ใช่
แล้วพอเรามีตัวเล็กมาเนี่ย
เริ่มศึกษาสาม
เราก็ต้อง เริ่มศึกษา3แล้วคราวนี้
อ๋อ เด็กที่อุ้มนั่นน่ะมีลูกด้วยกันแล้วเหรอทำรายการทุกวัน
เป็นลูกของน้องชายแท้ๆพี่ต้นหอมครับแล้วคราวนี้พี่ต้นหอมเขาก็เลยอุปการะเป็นลูกบุญธรรมครับ
อ๋อ
ชื่ออะไร
อ๋อพี่หอมดู
ชื่อน้องปกป้องฮะ
นี่
แล้วพอดีผมเป็นแฟนเขาผมก็ต้องช่วยเขาเลี้ยงฮะ
ปกป้อง ถามจริงๆระหว่างคุณกับพี่ต้นหอมเนี่ยใครเอาใจเก่งกว่ากันเห็นชอบเซอร์ไพรส์กันทั้งคู่เลยอ่ะ
เรื่องเอาใจใส่ใช่ไหมครับน่าจะเป็นเขานะฮะ
ดีนะ นั่นไง
อ๋อเหรอเหรอ
เพราะผมเป็นผู้ชายดิบๆฮะไม่ค่อยจะแบบว่า
ข้ออ้าง
เว้น
จำวันครบ
มุ้งมิ้งเท่าไหร่
พี่หอมขี้อ้อนน่ะขี้อ้อนไหมมุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง
ก็มีฮะมีฮะเขาชอบทำเสียง
มีวีนไหม
สองเรียกผม
อ๋อละ
อะไรอย่างเงี้ยฮะ
เออ
ถ้างั้นฝึกหน่อยเดี๋ยวให้ซันฝึกดีกว่าฝึกทำอาหารเพื่อไปเอาใจต้นหอมดีไหม
โอ้ได้เลยฮะได้เลยครับ
จะส่งไปร้านนี้เลยต้องบอกว่าเป็นร้านสุกี้เรือนเพชรเป็นร้านสุกี้ในตำนานเลยเจ๊หนุ่มเหมียวอยู่แถวไหนอยู่แถวไหน
ถนนเพชรบุร
เพชรบุรี
เจ๊หนุ่มเหมียวไปถึงแล้วไปเลยค่ะ
วันนี้ได้รับภารกิจนะครับจะมาทำอาหารที่นี่เลยครับที่นี่คือร้านสุกี้เรือนเพชรนะครับเป็นตำนานนะครับตั้งอยู่ถนนเพชรบุรีตัดใหม่นั่นเอง โอ้ พี่ฮะ
สวัสดีครับพี่ซัน
อ้าวสวัสดีครับ
แค่เดินเข้ามาหนุ่มซันก็ต้องตกกระจายกับบรรดาลูกค้าสุกี้เรือนเพชรร้านสุกี้ในตำนานย่านถนนเพชรบุรีตัดใหม่ซะแหววแถมยังมีพนักงานหนุ่มตีหน้าหล่อมาคอยต้อนรับอีกต่างหากซึ่งเขาคือผู้สานต่อตำนานสุกี้เรือนเพชรรุ่นที่3นามว่าโอ๊ตนั่นเองเห็นหนุ่มซันมาถึงร้านโอ๊ตไม่รีรอค่ะรีบพาไปหลังร้านทันที
จริงๆแล้วหัวใจสำคัญของสุกี้เนี่ยมันอยู่ที่ความสดไม่ว่าจะเป็นทั้งผักหรือว่าเนื้อผักกาดเนี่ยมันจะมาเป็นลูกเลยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็ค่อยแกะออกมาทีละใบ
ครับผม เป็นลูกๆเลย อ๋อแกะอย่างนี้
คือจริงๆคือต้องเช็คทีละใบเลยว่าใบไหนเนี่ยสามารถใช้ได้ใบไหนใช้ไม่ได้ใช่
สมบูรณ์หรือเปล่าแล้วถ้าใบที่ไม่สมบูรณ์นี่คือทิ้งเลยเหรอครับ
ใบไหนที่ไม่สมบูรณ์คือต้องทิ้งไป
โอเค
ครับผมอันนี้ผม
อันนี้ไม่มีไม่ได้นะครับผม
ให้พี่ซันจัดการเลยดีกว่าล้างให้สะอาด
โอ้ยนี่ ผมนี่บอกเลยผมซอยหอมเก่งมากนะฮะทุกวันนี้นะครับนี่ ปุ๊บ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 
แม่ต้นหอมนี่แหละค่ะคือคุณค่าที่ซันคู่ควรอย่างที่หนุ่มโอ๊ตบอกค่ะว่าผักคือหัวใจสำคัญของการกินสุกี้ฉะนั้นจะต้องสดและสะอาดทั้งผักกาดขาวผักบุ้งขึ้นช่ายและต้นหอมของซันเขาก็จะล้างและผึ่งให้สะเด็ดน้ำก่อนจะจัดจานให้ถึงมือลูกค้าค่ะ
อันนี้ของผมนะครับ นี่เลย โอ้โห นี่ วางไปเลยจ้านี่คือเซตผักของผมนะฮะ
จัดผักกับสาวๆเสร็จแล้วหนุ่มซันก็ถูกส่งตัวขึ้นไปหาเชฟหมีเพื่อทำเกี๊ยวปลากันต่อแม่ร้านนี้เขาทำงานกันเป็นระบบจริงๆ
หมูก่อนเลย
เพื่อทำไส้นะฮะ
ครับ
นี่เป็นหมู3ชั้นนะครับเนื้อแดงกับ3ชั้นผสมกันมันจะได้ไม่แข็งเกินไป
สามชั้น
ผสมหมูทั้งมันทั้งเนื้อเข้าด้วยกันค่ะแล้วก็เติมน้ำตาลเกลือซอสปรุงรสน้ำมันงาพริกไทยและแป้งให้จับตัวกันเป็นก้อนเคล้าให้เข้ากันพักไว้นาน1 ชั่วโมงก่อนจะนำมาห่อกับแผ่นเกี๊ยวปลา
หั่นเป็นสามเหลี่ยมนะครับ นี่เหรอ
ฮะ
มาแล้วครับผม เราป้ายลงเลย
ใหญ่ไปไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรอันนี้ก็โอเคแล้วครับ
ใหญ่ไป ปรุงหมด
คุณก่อนแล้วก็ค่อยๆม้วนไปครับ เห็นไหมครับมันจะขึ้นมาหาเราใช่ไหมครับ
คือ
ใช่ครับ
โอ้โห มียากกว่านี้ไหมทีมงานให้ผมมาทำอะไรเนี่ย
สวยด้วย
อ่ะงั้นพอค่ะทีมงานเราก็หมดมุกละไปกินกันเลย
ปกติเขาจะกินแบบนี้คือต้มในหม้อใช่
อ๋อ ส่วนผสมมีอะไรบ้างนะครับพี่
จริงๆมันเป็นส่วนผสมของเต้าเจี้ยว
<laughs>
ซึ่งมันก็เป็นเต้าเจี้ยวที่ขายตามท้องตลาดทั่วไปแต่ว่ามีส่วนประกอบอื่นๆเช่นพวกผงพะโล้
โอเค นี่ใส่ผักเข้าไปนะฮะล้างเองกับมือ และก็ไม่ล้างมือด้วย นี่ ต้นหอมนี่ นี่ครับ นี่ต้นหอมนะฮะ ก็ว่าแล้วทำไมเรามาเนาะต้นหอมเยอะเชียวนะฮะ
หลังจากใส่ต้นหอมสัญญาณทุกอย่างก็เงียบหายไปค่ะ หายไปในปากหนุ่มซันนี่แหละ ผักสดๆกับน้ำซุปหอมๆ หมูนุ่มๆ และเต้าเจี้ยวหมักของทางร้าน มันเด็ดจริงๆค่ะ และนอกจากจะกินสุกี้แบบดั้งเดิมแล้ว หนุ่มโอ๊ตบอกว่าที่เห็นอยู่บนโต๊ะเนี่ยยังเอาไปทำสุกี้ผัดแห้งได้อีกด้วย
เทไข่ใส่ก่อนโอเคแล้วก็ตีตีตีเหมือนเดิมนะฮะ
หมูใส่นะครับ
หมูใส่ครับ
คั่วหมูให้สุกก่อนนะ
คั่วหมูให้สุกก่อนนะครับ ต่อไปคือใส่ผัก โอ้ยไฟแรงมากเลยจ้า เรียบร้อย อร่อย
หอมไหมครับ
เปรี้ยวแล้วก็เผ็ดด้วย
น้องออสอยู่กับเราน้องออสสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องโอ๊ตครัับ
บ
กี้ในตำนานสุกี้ในตำนาน
ต้องเลยอ่ะ
จำได้ว่าเกิดมาแล้วจำความได้ก็เห็นแล้วว่าสุกี้
ชื่อเนี้ย
เรือนเพชรเนี่ยชื่อเนี้ยเป็นจริงๆถ้าย้อนไปเมื่อ50 ปีที่แล้ว
ครับผม
ในตอนนั้นน่ะมันมีร้านสุกี้กี่ร้านหรือของเราเป็นเจ้าแรก
จริงๆตอนนั้น เราถือว่าเป็นกลุ่มแรกๆคือสุกี้ประเภทนี้เขาเรียกว่าสุกี้ไหหลำมีมาประมาณตั้งแต่ช่วงก่อนเปิดร้านสัก 5-10 ปีโอกาสครับ
ถือเป็นอาหารแบบเหลาเลยไหมฮะ
ไม่ถือว่าเป็นอาหารเหลาเรียกว่าเป็นอาหารที่เหมือนเป็นอาหารครอบครัว
อ่าใช่
ให้ทุกคนในครอบครัวมานั่งโต๊ะร่วมกันแล้วก็ทานด้วยกัน
แล้วก็ไปกินด้วยกันได้
ทำไป
จริง
ไหหลำไหหลำ
กินไป
ยกให้คุณผู้ชมดูหน่อย
คือถ่าย
ซันเคยไปแล้วใช่ยังลูกเคยไปทีนึงแล้ว
เคยไปแล้วกับแม่แล้วด้วยแล้วก็ได้ไปถ่ายรายการด้วยวันนั้นก็คือถ่ายเสร็จก็นั่งกินต่อประมาณ 2-3 ชั่วโมง
ไม่ได้มีความอาย
เขาบอกนี่ไงเพราะว่าคุณกินไม่หยุดนี่ไงเขาเลยต้องส่งคนมาพี่เหิงพี่หอมเขาบอกว่าเขาต้องแวะมาดูเลยว่าคุณหายไปไหนของคุณเนี่ย
ใช่พี่หอมตามมาท้ายด้วย
มาแบบไม่รู้ตัวเลยอ่ะเหตุการณ์จะเป็นยังไงช่วงหน้าห้ามพลาดคุณผู้ชม
ใช่
กินนะ
กินได้เลยค่ะ น้องจะขอชิมน้ำจิ้ม น้ำจิ้มเป็นแบบนี้
ตลาดสดพระราม 4